อ่ะข้อ 10 ครับ ตัวนี้ เขาบอกว่ามีจำนวนเต็มคู่ซึ่งน้อยกว่า 8,000 ได้กี่จำนวน แต่ละจำนวนเป็นเลข 4 หลักที่แตกต่างกัน และแต่ละหลักใช้เลข 1 5 6 8 9 ข้อนี้เขาบอก 1 คือต้องเป็นจำนวนเต็มคู่ 2 คือต้องน้อยกว่า 8,000 แต่ละหลักแต่ละจำนวนเป็น 4 หลัก ที่แตกต่างกัน และแต่ละหลักใช้ตัวเลขอะไรได้บ้างใช้ได้ตัวเลข 1 5 6 8 9 โฟกัสแรกของพี่แบงค์คือเขาไม่ได้บอกว่าบวกหรือลบ เขาบอกแค่ว่าเป็นจำนวนเต็มคู่ แล้วต้องน้อยกว่า 8,000 แต่ทีนี้พอบอกมาว่าเป็นเลข 4 หลัก พี่แบงค์บอกว่าโอเคถ้าเป็นเลข 4 หลักของฝั่งบวก กับเป็นเลข 4 หลัก ของฝั่งลบ ฝั่งลบอ่ะคิดง่ายกว่าเพราะว่าไม่ว่าตัวไหนก็ตามน้อยกว่า 8,000 แน่ๆ งั้นพี่แบงค์คิดฝั่งลบให้ดูก่อน ลงท้ายต้องเป็นเลขคู่ แปลว่าช้อยที่ลงท้ายได้คือมีเลข 6 กับเลข 8 เลยเป็น 2 ตัวนี่ยังดีไม่มีเลข 0 มาเกี่ยวข้องด้วย ขึ้นต้นก็เลยได้กลายเป็น ตัวแรกที่เป็นไปได้คือ 1 2 3 4 จาก 5 ตัวมันจะต้องตัดข้างหลังไป 1 ตัวก็เลยเหลือ 4 ตัว ตรงกลาง ก็เลยได้เมื่อกี้เลือกไปแล้ว 2 ตัวก็เลยกลายเป็น 3 กับ 2 อันนี้คือของฝั่งลบ แต่ทีนี้ <coughs> พอเป็นของฝั่งบวกล่ะ มันต้องน้อยกว่า 8,000 เนี่ย เลข 8 โดนข้อจำกัด 2 ครั้งคือต้องเป็นเลขคู่ด้วย แล้วต้องน้อยกว่า 8,000 แปลว่าเลข 8 ขึ้นต้นไม่ได้ แล้วข้างหลังต้องเป็นเลขคู่ก็เลยข้างหลังต้องเป็นเลข 8 หรือไม่ก็เลข 6 ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่าเลข 8 ตัวนี้มันโดนข้อจำกัด 2 อัน เลยต้องแบ่งเลข 8 มาเป็นกรณีย่อยอีกกรณีหนึ่ง ในที่นี้ก็เลยแบ่งเป็น 2 ครั้ง กรณีที่ลงท้ายด้วย 8 กับกรณีที่ลงท้ายด้วย 6 โอเคไหมครับ แบงค์เคยบอกไว้ว่าถ้าหากว่า มันอยู่ในเงื่อนไขมากกว่า 1 เงื่อนไข เลขนั้นต้องแบ่งออกไป นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลข 8 ถ้ามันลงท้ายด้วยเลข 8 ขึ้นต้นได้ด้วยเลขอะไรได้บ้าง ได้ 1 5 6 ป่ะครับ ก็เลยมี 3 จำนวน แต่ตรงกลางไม่มีอะไรก็เป็น 3 2 แต่ถ้าลงท้ายด้วยเลข 6 ขึ้นต้นได้กี่จำนวน แค่เลข 1 กับเลข 5 ป่ะครับ ก็เลยได้แค่ 2 จำนวน แต่ตรงกลางเป็น 3 กับ 2 เห็นไหมว่าถ้าเมื่อกี้เรารวมเลข8กับเลข6เป็น2ไปอ่ะข้างหน้าเนี่ยเราจะใส่เลขอะไรดีล่ะ มันจะใส่ไม่ได้ ถูกปะครับมันก็เลยต้องแบ่งกรณีย่อย โอเคตัวนี้ ได้เท่าไหร่ออกมา3 3 2ได้18 2 3 2ได้12 4 3 2 2ได้48ดังนั้นคำตอบทั้งหมดเลยได้78วิธีครับ